สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้ผมอยู่แยกตรางสวายนะครับพี่น้องครับ แยกตรางสวายอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษครับ เป็น แยกที่ จะไปอำเภอปรางกู่แล้วก็ไปอำเภอขุขันธ์นะครับ เรียกว่าตรางสวายนะครับ แยกนี้ ตอนนี้เพิ่นกำลังขยายถนนกันนะครับพี่น้องครับ แยกตรางสวายนี่ เอ้าคือยังไฟแดงไปเลยบ่เขียวแล้วอ่ะ แยกตรางสวายตอนนี้เพิ่นขยายถนนจากสองเลนเป็นสี่เลนนะครับพี่น้องครับก็เรียบร้อยนะครับ บริเวณนี้ สวยงามนะครับพี่น้องครับ อ่าแยกตรางสวายนี่ตอนนี้เสร็จแล้วเด้อครับพี่น้องครับ คือถนนก็คอนกรีตเรียบร้อยเป็นสี่เลนเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเฮาสิไปเบิงบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องครับจากแยกตรางสวาย มุ่งหน้าไปยังอำเภอขุขันธ์นะครับพี่น้องครับ แถวนี้ก็เริ่มลงเป็นลาดยางแล้วนะครับ แต่อยู่ในแยกตรางสวายเมื่อสักครู่นี้เป็นถนนคอนกรีตเลยนะครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ ผมขับรถจากแยกตรางสวายกำลังสิเข้าไปยังอำเภอขุขันธ์นะครับพี่น้องครับ เอาให้พี่น้องชมบรรยากาศ ของการขยายถนนนะครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็ โครงการนะครับหรือว่าโปรเจกต์เพิ่นก็ขยายจากสองเลนเป็นสี่เลน เริ่มต้นจากอำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษนะครับไปยังอำเภอขุขันธ์ โอ้คืบหน้าไปหลายนะครับพี่น้องครับ ก็ถือว่าสุดยอดครับพี่น้องครับ เป็นอีกขั้นของความเจริญนะครับ มีถนนหนทางที่วิ่งสะดวกสบายปลอดภัยนะครับ ของจังหวัดศรีสะเกษเฮาครับพี่น้องครับ บุญครับตอนนี้เริ่มแบ่งกันแลนแล้วครับ แลน ฟังมากับฟังไปบ่ได้สวนกันแล้วนะครับคือสมัยก่อนต้องสวนกันครับนี่มีเกาะกลาง ตอนนี้ก็เริ่มแบ่งเลนกันแล้วนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวไปเบิ่งว่าแบ่งเลนกันแลนนี่ฮอดช่วงใด ข้างหน้านี่นะสิเป็นแยกบ้านบิงนะครับพี่น้อง อ่าแบ่งเลนกันวิ่งมาถึงบริเวณนี้นะครับพี่น้องครับบริเวณของ อ่าน่าสิเป็นแยกบ้านบิงนะครับพี่น้อง บริเวณนี้ อ่าใช่นะครับนี่แยกบ้านบิง อ่า มาถึงแยกบ้านบิงก็ยังแลนเป็นสองเลนสวนกันนะครับพี่น้องครับ กำลัง กำลังสิก่อสร้างไล่ทางสองข้างทางนะครับพี่น้องครับเอาละครับพี่น้องครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามครับขอบคุณครับสวัสดีครับ